สวัสดีครับ วันนี้มารายงานข่าวประจำสัปดาห์ พยายามจะทำให้มันสั้นนะครับ ก็วันนี้เราจะมีประมาณ สาม เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกก็ Super Investor ครับ หนึ่ง เรื่องที่ สอง จะเป็นเรื่องของ CEO Google นะครับ เขาออกมาสัมภาษณ์ สุดท้ายครับเรื่องของ US ครับ อเมริกาถูก downgrade ครับจาก Moody ครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอัปเดตพอร์ตให้ดูนิดนึงนะครับที่มาเริ่มเรื่องแรกกันเลย อันนี้คือ Super Investor ที่ผมติดตามมาโดยตลอดนะครับ ตั้งแต่เริ่มรู้จักเว็บที่ track Super Investor มาดูคนแรกเลยแล้วกันครับ Dev นะครับ ขอเรียกสั้นๆ พอร์ตแกนี่มี FICO เอส พี จี ไอ มา Moody Visa Intuit นะครับ เอ เอส เอ็ม แอล Equifax แล้วก็ เอ็ม เอส ซี ไอ ครับ ก็หลังจากที่ก่อนไตรมาสอันนี้ปัจจุบันครับ แกได้ add เอ็ม เอส ซี ไอ เข้ามาซึ่งเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกดีมากนะครับที่ Dev คนนี้เขาได้ add มา เหมือนผมคิดถูกนะครับว่า เอ็ม เอส ซี ไอ เนี่ยเป็นหุ้นที่ดีนะครับแก trim FICO ครับ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขาย Intuit ออกไป ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลักๆ พอร์ตแกไม่ได้ทำอะไรเลย พอร์ตแกเนี่ยถือว่าดูดีมากนะครับ แต่ละหุ้นนี่แข็งแกร่งทั้งนั้น แล้วก็หลักการชัดเจนครับ มีหุ้นดีถือ ไม่ต้องทำอะไรมากครับ ถือ ถืออย่างเดียวครับ สังเกตว่าแกไม่ค่อยได้ทำอะไรเลย ก็นี่ครับ Dev คนต่อมาครับ Mark ไตรมาสที่ผ่านมาแกขาย FICO ออกไปแทบจะหมดเลย เหลือแค่ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไตรมาสนี้นะครับ แกเพิ่ม Microsoft สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ถ้ารวมๆไตรมาสนี้ที่ผมดู Super Investor นะครับ Microsoft เป็นหุ้นหนึ่งที่ถูก Super Investor เนี่ยซื้อเยอะมากนะครับ หุ้นที่ใหญ่ที่สุดของแกก็ trim ออกไป สองเปอร์เซ็นต์ Amazon ครับ trim ไป หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Google ครับ trim ไป แล้วก็ Visa ครับ trim ไป สองจุดแปด แล้วก็แกซื้อตัวนี้เพิ่มขึ้นมาครับ Hilton สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อมา Chris Horn ครับ นี่ครับที่บอกไปแกเพิ่ม Microsoft ครับ แล้วก็เพิ่มหุ้นผู้นำแก จี อี แล้วก็ trim เล็กๆ น้อยๆครับ Moody Visa trim เหมือนกันเลยนะครับ ไม่รู้ว่ากำลังหา cash หรือเปล่า แล้วก็ เอส พี จี ไอ ครับ แล้วที่เยอะที่สุดในพอร์ตของ Chris Horn นะครับ แกขาย Google ออกไป สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ Google Class A อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ รวมๆก็ประมาณ สี่ร้อย เกือบ ห้าร้อย ล้านหุ้นเลยนะครับ แต่ในมุมมองผม ผมก็ยังมองว่า Google ยังน่าลงทุนอยู่นะครับ มาครับ หลังจากข่าวขาย Google นะครับ เรามาดูสัมภาษณ์ของท่าน CEO Alphabet ครับ ซันดาพิชัยนะครับ มาดูโพสต์นี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นบทความของนักข่าว Liberty นะครับ เกี่ยวกับ Chat จี พี ที เขาได้พูดไว้ว่านะครับ ถ้า Chat จี พี ที เนี่ย ออฟไลน์ไป ผู้ใช้หลายๆคนก็คงจะส่ง query นะครับ หรือพิมพ์ข้อความหา Gemini หรือว่า Claude ปกติ ถ้าเรา swap OpenAI นะครับ ไปที่พวก Gemini หรือว่า Claude ทุกอย่าง ยู เอ็กซ์ ยู ไอ เหมือน ChatGPT ทุกอย่าง หลายๆ คนครับจะไม่รู้สึกด้วยซ้ำว่ามันเปลี่ยนไป แล้วบางคนอาจจะชอบมากกว่าด้วยซ้ำนะครับ ผมมองว่า แอล แอล เอ็ม เนี่ย หลาย ๆ เจ้านะครับ มันเริ่มมีความเก่งใกล้ๆกันแล้วนะครับ ซึ่งมันอาจจะแยกไม่ได้ด้วยซ้ำถ้าสมมุติเราไม่รู้ว่าโมเดลนั้นเราใช้ตัวไหนอยู่ ซึ่งแน่นอนครับความฉลาดของ แอล แอล เอ็ม เป็นเรื่องที่ดีของพวกเราในการใช้ แต่ผมว่าอีกอีกสักหน่อยหนึ่งครับ มันจะเป็นมาตรฐานของ แอล แอล เอ็ม นะครับว่าทุกตัวเนี่ยมันจะเก่งใกล้ๆกัน เราแทบจะแยกกันไม่ออกเลย ต่อมามาดูหลังจากที่ CEO Alphabet ครับสัมภาษณ์ ผมจะ list มาเป็นข้อๆที่น่าสนใจนะครับ ก็คือที่ผมจุดสีเหลืองไว้ ก็แน่นอนครับ เอ ไอ Search ก็หลังจากที่ทุกคนครับเริ่มใช้ แอล แอล เอ็ม แล้วก็ Google เนี่ยได้ใส่ เอ ไอ เข้าไปใน Google Search แล้วนะครับ เช่น เอ ไอ Overviews ถูกใช้ประมาณ หนึ่งจุดห้า billion แล้วครับ ก็หลังจากที่ คิว หนึ่ง ออกไปนะครับ ตัวเลขนี้ก็โผล่มาในนั้นด้วยนะครับ หนึ่งจุดห้า billion แล้วก็กำลังจะมี เอ ไอ Mode เข้ามานะครับ นั่นก็คือตัวนี้นะครับ เอ ไอ Mode อาจจะเป็นแชทที่โยงเข้าไปในแชท แอล แอล เอ็ม ก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน เพราะอันนี้ผมยังไม่ได้ลองใช้นะ เพราะในไทยยังไม่มี อันนี้เป็นของต่างประเทศที่เขาแคปมานะครับ ก็อีกหน่อยอาจจะมีในไทยครับ ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไง เอ ไอ Mode พอหลังจากที่คุณพิชัยนะถูกถามว่าจะโดน แอล แอล เอ็ม เนี่ยเข้ามาลุกลานไหมครับ Google Search หลักๆ แกก็โฟกัสไปที่ user experience ก่อนครับ แล้วค่อยมาทำเงินทีหลังนะครับ แกก็พูดถึง TikTok ว่าตอน TikTok เข้ามาเนี่ย TikTok เป็น short form ใช่ไหมครับ แต่ YouTube เนี่ยเป็น long form ซึ่งถามว่า YouTube ถูก disrupt ไหม คำตอบก็คือไม่นะครับ เพราะว่าจากตัวเลขของ YouTube Subscription เนี่ย แกก็ยังเพิ่มอยู่ แล้วสิ่งที่ YouTube ทำก็คือเพิ่ม Short เข้ามา นั่นแสดงให้เห็นว่าไม่ว่าจะมีคู่แข่งมาแบบไหนนะครับ Google เนี่ยก็พยายามจะ adapt ตัวเข้ากับภัยคุกคามนั้น อย่างเช่น ปัจจุบันนะครับ แอล แอล เอ็ม เข้ามา Google ก็ยังมี Gemini นะครับ ที่รองรับเรียบร้อยแล้ว ซึ่งผมว่าตรงเนี้ยก็ไม่ได้เป็นปัญหาเลยนะครับกับ Google Search ต่อมาครับในเรื่องของการแข่งขันพวก Chat แอล แอล เอ็ม นะครับ ก็แน่นอนครับหลาย ๆ เจ้าก็ทำ แอล แอล เอ็ม ออกมากันเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็น OpenAI นะครับ ChatGPT Elon ก็จะเป็น Grok Llama แล้วก็ Copilot นะครับ แกก็บอกว่าแกก็ยังมั่นใจใน Google นะครับว่าอยู่ใน position ที่ดีนะครับ แกก็ยังเชื่อว่านะครับในการแข่งขันนี้นะครับ เอ ไอ ยังมีทางเลือกหลายทางเลือกที่จะทำให้ประสบความสำเร็จได้นะครับ ต่อมาครับในเรื่องของ Infrastructure หลังจาก quarter ที่ออกมานะครับ Ad Revenue เอ ไอ Overview เนี่ย แกได้ไปเปรียบเทียบกับ Google Search ปกตินะครับ ที่ เพิ่ม เอ ไอ เข้าไปใน Google Search เนี่ยทำให้ Commercial หรือ Ad ของแกเนี่ยดีขึ้นนะครับ แล้วข้อมูลก็ตรงกันหรือเกี่ยวข้องกันมากขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าสรุปจากตรงนี้ก็คือ เอ ไอ Overview เนี่ยสร้างรายได้ให้แกแม่นขึ้น แล้วก็ข้อมูลเนี่ยตรงตามที่ผู้ search เนี่ย search มากขึ้นนะครับ แล้วมาดูอนาคตของเทคโนโลยีจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ในเรื่องของ Alphabet โอเคกำลัง explore ครับ หรือสำรวจไปมากกว่า แอล แอล เอ็ม นะครับ ก็ไปเรื่องของ diffusion model นะครับ หรือพวก generate รูป generate วิดีโออะไรพวกนั้นครับ ที่ที่ผมได้ลองก็น่าจะเป็น Veo สองนะครับ ที่เป็นวิดีโอ ส่วน Image ก็เรา gen กันได้แล้วครับใน Gemini แล้วเดี๋ยวจะมี Google Studio ด้วยนะครับ อันนี้ก็น่าจะคาดว่าน่าจะเปิดตัวเร็วๆนี้ แล้วในเรื่องของ Human Computer นะครับ แกอาจจะใส่พวก เอ ไอ เนี่ยลงไปใน เอ อาร์ Glass เหมือนที่ Meta ทำหรือเปล่านะครับ Ray-Ban แล้วก็มีเรื่องของควอนตัมครับในอนาคต ซึ่งแกก็เหมือนจะเปรยๆในเรื่องชิปควอนตัมมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แล้วแกก็มองว่าภายใน ห้า ปีเนี่ย quantum computing นะครับจะเริ่มเข้ามาใช้ประโยชน์ได้นะครับ แล้วเรื่องของ robot ครับก็ เอ ไอ robot ครับเริ่มจะใกล้ความเป็นจริงแล้ว อาจจะประมาณ สองถึงสาม ปีนะครับ ซึ่งโมเดลนั้นก็คือจะเป็น Gemini Robot ข้อหลักๆ Google ครับมองอนาคตเนี่ยแทบจะทุกทางที่อาจจะเป็นไปได้นะครับ ในเรื่องของที่ถูก mention กันในเรื่องของ เอ ไอ ไม่ว่า แอล แอล เอ็ม Google ก็มี Data Center Google ก็มีครับ หรือว่าสิ่งที่ Meta ทำแว่น เอ ไอ ก็จะทำเหมือนกัน Quantum ครับที่ NVIDIA ได้ mention Google ก็ทำเหมือนกัน Robot ครับ Tesla ที่คุยกัน Google ก็ทำอีก คือเหมือน Google เนี่ยวางแผนในการใช้ เอ ไอ ไว้แล้วนะครับ ว่าจะเป็นยังไงในอนาคต ซึ่งผมว่าถ้าตาม line up นี้นะครับ ถ้าเป็นจริง Google ถือว่าถูกมากเลยครับตอนนี้ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ CEO Alphabet ต่อมาครับ มาพูดถึงคนนี้หน่อยแล้วกันพ่อใหญ่ทำ Moody's ครับ downgrade US ลงมาครับจาก เอ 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 มา เอ เอ หนึ่ง นะครับ ไอ้ rank ตรงนี้คืออะไร ตอนแรกเนี่ย US อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือ tier ที่สุดยอดสุดแล้ว ถูกลดลงมาตรงนี้แล้วนะครับ จากดีที่สุดนะครับ ลงมาเหลือประมาณดีมาก ก็ไม่ใช่เรื่องที่ดี แล้ว US ครับโดนลดได้ยังไง ก็การขาดดุลทางการค้านะครับ Trade Deficit ที่ทรัมป์พยายามจะลดตรงนี้ลงนะครับ แต่ก็ยังสูงอยู่ แล้วก็การเพิ่มขึ้นของต้นทุนดอกเบี้ย แล้วก็เฟดเนี่ยมองไว้ว่านะครับหนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับของ จี ดี พี ในปี สองพันสามสิบห้า นะครับ แล้วก็มีเรื่องของนโยบายครับที่ไม่แน่ไม่นอน มีความมีความกลัวอยู่นะครับ ในเรื่องของ tariff นั่นแหละ แล้วหนี้ของอเมริกานะครับ เพิ่มขึ้นตอนนี้มี สามสิบหก trillion แล้วนะครับ คือเติมศูนย์ไปกี่ตัวก็ไม่รู้นะครับ ต้องดูว่าเฟดจะทำยังไง เพราะว่าตอนนี้นะเฟดพูดได้เลยนะครับว่าแกไม่ทำอะไรเลย อยู่นิ่งๆ อย่างที่ทุกคนรู้นะครับเฟดที่ผ่านมาครับ จี ดี พี ก็ลดลงนะครับ พวก ซี พี ไอ ก็ลดลง ไม่พอ พี พี ไอ ก็ลดลงอีก ก็คือดำดิ่งกันหมดนะครับในเรื่องของตัวเลขทางเศรษฐกิจ แต่เฟดครับก็ยังคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่เท่าเดิมนะครับ ไม่ได้แตะต้องอะไรเลย ก็คือ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องดู move ต่อไปของเฟดนะครับว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าตอนนี้ไม่มีอะไรแน่นอนเลยนะครับ ต่อมาครับหลังจากที่ US ถูก downgrade เนี่ย เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับในอดีต ก็จากปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เมื่อ เอส แอนด์ พี โดน downgrade ลงเนี่ย หุ้นเนี่ยร่วงลงมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่สิบเอ็ด trading day แล้ว สิบสอง เดือนต่อมานะครับ ขึ้นไป สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันยี่สิบสาม ครับ Fitch downgrade US เหมือนกันนะครับ แล้ว เอส แอนด์ พี ร่วงลงมา สิบเปอร์เซ็นต์ อีกทีหนึ่งเหมือนกันนะครับ ห้าสิบแปด trading day แล้ว สิบสอง เดือนหลังจากนั้น เอส แอนด์ พี เพิ่มขึ้น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วครั้งนี้จะเกิดขึ้นไหม ก็ต้องรอดูนะครับ ถ้าลงมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ มันเป็นโอกาสที่ดีแน่ ที่จะซื้อหุ้นที่ คุณภาพดีๆนะครับ มีตัวหนึ่งที่ผมไม่ได้เข้าไปนะ เพราะว่าเอาเงินไปช้อนตัวอื่น นั่นก็คือ Amazon นะครับ ถ้าร่วงมาจริงๆก็อยากจะทำ position อยู่ ก็นี่ครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากที่โดน downgrade ก็ร่วงลงมา หลังจากนั้นนะครับดู shoot ขึ้นเลยครับ แล้วก็เหมือนกันครับ ปี สองพันยี่สิบสาม โดน downgrade ร่วงมาเสร็จไป ทำให้เห็นว่าทุกครั้งที่มีข่าวแย่ๆที่ทำให้ เอส แอนด์ พี ร่วงลงมานะครับ คือโอกาสที่ดีในการซื้อ โอเคครับ สุดท้ายแล้วครับ พอร์ตผมแตะ หนึ่งหมื่น เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็รู้สึกผ่านไปไวเหมือนกัน จากที่ร่วงแดงมาสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาเขียวซะส่วนมากแล้วนะครับ เอ เอ็ม ดี ก็กลับตัวมาเรียบร้อย ตอนนี้เหลือ สาม ตัวที่ยังคงแดงนะครับ มี GOOGLE แล้วก็ เอ็ม เอส ซี ไอ แล้วก็ อาร์ เอ็ม เอ ส่วนที่เหลือเขียวหมดแล้ว กลับตัวกันหมดแล้วครับ เรา Microsoft ที่ติดลบไปค่อนข้างนานก็กลับตัวมาเรียบร้อยแล้ว ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะสั้นนะครับ ถ้าข้อมูลตรงไหนผิดไปขออภัยครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันเมื่อเราเจอกันครับ